เดี๋ยวหาบรรยากาศดีๆหน่อย เราคงเกิดไม่ทัน ก็ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ในวัดป่าด้วย ตรงนี้ก็เป็นหน้าวิหารหลวงพ่อโต ก็อนุโมทนาหลวงพี่พระครูใบฎีกาศักดนัย ที่ได้ภาพนี้เป็นภาพเก่า แล้วก็เป็นภาพสีเหมือนจะเป็นภาพเดียว ที่ถ่ายในสมัยนั้นที่มีความชัดเจน หน้าพระวิหารหลวงพ่อโตนี้เขาบอกว่ามีคลองไปถึงวัดประตูสาร เป็นทางคลองที่สามารถจะล่องเรือได้มาถึงหน้าวิหารหลวงพ่อโต สมัยก่อนก็มีการเดินทางทางเรือ ศาลาที่เห็นหน้าหลวงพ่อโตนั้น ก็ไม่ทราบว่าในสมัยหลวงพ่อถิ่นหรือหลวงพ่อสอน ซึ่งไม่มีบอกไว้ ซึ่งในสมัยนั้นก็จะมีต้นไม้รอบพระวิหารหลวงพ่อโต ส่วนมากจะเป็นต้นโพเสียเยอะ ต้นโพกับต้นตาล ซึ่งมีความราบรื่น นี่พื้นในวัดป่าสมัยนั้นก็จะมีบ่ออยู่หลายลูกด้วยกัน ซึ่งเขาบอกว่าบ่อในวัดเนี่ยก็จะมีปลา มีปลาเวลาน้ำท่วม คนก็จะมาจับปลากันในเขตวัดนั่นแหละ ฉะนั้นตรงนี้หน้าพระวิหารหลวงพ่อโต ก็จะต่อมาก็จะมีโรงเรียน ที่อาตมายืนตรงนี้น่าจะเป็นเขตโรงเรียนปัจจุบัน ก็ให้ทราบเท่านี้เจริญพร